งงทางลมทางฝนบ้านไ้ฝนมาแล้วบัดนเนาะโอ้โัตเอ่อพี่พน้องเลยเนาะตอว่าฝนตกแห้งพอสมควรอันนี้โอ้น้นำต้นหงหน้าบ้านอันนี้้องรอดเท็นยังอ่ะนะอืมงมปลาบอโอ้เดี๋ยวได้ปลาคอเนาะ

ป้าทางลมทางผลบาทนี่ถ้าผลเศ้าพแล้วสิได้เมื่อบาเมื่อนก่บ่ผาก็ตเป็นยังหย่านอยู่่านอยู่ว่นี่ระวังไม่เปียมาได้นี่เือซักเนื้อเป็นยังเอาอากัรเนกาเาเวเอ้เนาะลมทางผลบาทในีผมาแล้วบาเนาะ อู้โตดูบ้านนอกสมบูรณ์พี่น้องเอ้เอ้วพี่น้องเอ้เข้าข้างในแบบน,นี้เนาะอู้โตก็จะผ้าห้องเปี้ยงเปี้กๆฝนมามาหนี้ ทางลมทางฝนแต่ว่าวโมแห้งพี่น้องเอ้เนาะพอสายคาลินโอ้มาแล้วมาแล้วอ่าพี่น้องเอ้เนาะตัวฝนตกแห้งพอสมควรอนะ่ะ โอ้น้ำต้นหงหน้าบ้านอันนี้น,น้ำดอดเห็นยังอันนะอืมงมปลาบ้าั้ปลาไว้โอ้เดี๋ยวได้ปลาคอเนาะ <c oughs> เอาดีมาใส่บบบนะี้โอนสซนอันน่ะนยังสารใส่แล้วมาใส่บ้า <c oughs> อืมหูหนำหงบเลยแห้งพอสมควร ดักขาดแน่เนาะผลตกเนาะมเดินเน,นาะผลพระอัน<า>นี้พระม,มกรชาธรรมดาลน่มันมาจากพี่เนยศากเขามาเนาะเวลานตโจ๊กชื่อๆมันก็บ,บรปียกเหมือนเปล่าในนังวันรบกคอยเนาะ Um, ท uh, hmm. ั uh ้งลมทังฝนแหละเปียเอาบเ่น like. ั่นหรว่าบริม mm. ือนตีเนี่ยมันชาอยู่แล้กกับอันนี้กะโลค่ะอืมขักขักขักดินน้ำ ดินสไรเดอร์ดาบะอืมกูบอกไม่ทูทูไปอืมขากเบิ่งโอ้ดินน้ำพนขักลีย็นสบายป่ะตัวเป็นน้องกะตากพนุ้ยเออบัเป็นยังสีทนได้ ใช่ป่ะอยากดิ่นอยู่ไปเจ้าเอื่อยกันเลยเออแนงบังกันอยู่ฮะอ่าคนนั้นก็อ้อยอยู่ว่าเต้นรถเต้นลงอยู่โอ้อ่านมาแม่ป่ะดินเกิดขีดตมม่อดินเกิดขีดตมม่อเกิดขีดตมแล้วนะคนนั่งนองตรุกลายอยู่ฮะฮู้เนาะ อตอำหงบดทิ่ถือว่าผลตกแห้งอยู่ได้นี่เนาะหลอกเค็งเป็นหมากแล้วหลอกเค็งบใบไม่ก็เขียวสนแลวนี่ธรรมชาติสมบูรณ์ไปให้เห็ดปวกอาแกงเนอ้อไ,ไปเลยเพื่อได้อยู่ว่าปีกายนี่

อยู่พื้นมือตลาดบ่อยตลาเมเห็ดเห็ดเนียวอยงเห็ดปวกปวกตาเห็ดเหนียวอะไรนั่งเห็ดเหนียวเหียงเห็ดเหนียวเจ้าเล็มันเรเคยเราจักินได้บ่เห็ดยังก่อนนางงัวนมงัวบ่เห็ดนมงัวเจ้าอนนางงัวงัวเมนนางงัวเห็ดนมงัวเขาเอิ่น มาจากศีราไวัยเดล้วเลนพี่น,นนะ้อยเนาะนี่กระหิงพอสมควรเลยลพี่น,น้อยยังมยุดอยูอ่ต้านไม่มไหลคขาท่าของน้ำมันถ้าดกบกไปน้ำโอ้ยเผื่อสิลุมแล้วเท่าโด ปะลิงโปสิโฟก,อก็อยากดินอ่าเพื่อใช้ดินวชสลิงกิโตอมอาบนำ้นำน้ำโพนตรงไว้เดี๋ยวอาบเย็นไม่แห้งจะแทะได้นีอ่อ้าวตกเพราะไ้ต้นไม้ต้นตกอันเขียวแน่พี่พี่นวว้องอ้าวมันจะพอบางงามมาได้เป็นดินทรายอ หมอเมนดินดำเนาะวันนี้เป็นดีไซน์อืมหึเดี๋ยพีนน่น้องให้พาห้องเนาะว่าถ้าสนองก็ปิดอันนั้นไนว้ได้ละอ่าการเชือมต่อเนาะอ,อินเทอร์เน็ตปิดไปแล้วพีนนาาาโโโน่น้อไงเอ้ยเนี่ยก็ามจโอยู่บดน้าเมื่อยล หืดอกเค็งใส่กบหินดอกเค็งนี่เนีห่วยห่วยแล้วบโอ้เฮงฝุดไหนดอกพอดีกลางๆนี่ยนะ เท่เนท่นเนาะเทกันเจือนเนาะูขักเทกันเจือนเหยียบปลอดปลอดปล,ดลนะา,า้สะอาดม,มันก็สะอาดไปแบบนึงเลยอือใช้บริกรน,นี้เพรเวลาคนตกมาไปกระดานเลย ถ้าว่าอยากเท่แต่ทางอโลดไปเจะคก็เห็นยงาไปหาประตูรลอืมดแ๋วะพาหบอสินสาถักโบขักออขักได้สมโบเพ่อจดินนํำบอมินนลกันยัวอยู่ได้จมโบมาเงมดิ่น ตราลีบกับน้องหลอดไปพรแล้วน้อไปแหม่กิตตมอยู่หน้าบ้านพ่อรุกขนาดลายอยู่ยอ,ยอืม,มนนอบุมก็ได้มีแต่เฮ็ุแบบคือทางเจ้าเที่ยวไปเนี่ยเจ้าสีเทพไปหาประตูกะเงา้ไปด้วยล้วแหละเจ้าเปลี่ยนแผนมาเอาแบบเก่าเเจ้าเห็ดเจ้าเทพไวนะ้ เสียวเอาเอาสียวลงไปอืมค่อยลงไปพุ่นก็นได้หรือวา่าจีเหตุแบบไรแต่ว่าพอดีพูดีหน่ะก็ได้เลสเตอู้หูฝนตกวันนี้ได้โอกาสปลูกต้นไม้ต้นโตพีพพ่น้องเลยเนาะ ต้นม่วงนวลก็ซื้อต้นม่วงแลมาปลูกอยากได้ต้นม่วงบ่มีต้นม่วงจังไดอยากได้ต้นม่วงมาให้เปิ้นเคลืนมะม่วงยังหือม่วงแก้มแดงแก้มแดงบ่เอินเออเเาเอินั่นม่วงแก้มแดงอืมไปถามแม่ค้าฮู้โลดเนาะอืมเนบ่ซะ

แน่ดอกลาเื่องซื่นบานแล้วบานผลตกใส่ได้ปลูกงามผลสีมันก็ติดปลูกน้ำไม้เดียงนอกถ้าดินกวางหลังบ้านพ่นน้ำพ่นน้ำเด,ด,ดี่ยวก็มันเกิดนอกเกิดเนงก็ฮักไปขาย อ่าฮไปยืนเข่งผลเดี๋ยวโว่สบายรอกผล่มปลูกไว้กับพ่อได้แกงกินคือว่าเนี้ยออกไปสน่มไปแเมบขี้ตุ้มบ่เออไปเมฆขี้ตุ้มให้เบ่ง แม่พิโตมเม่อวาชมโมว่าฮะแม่พ oh, ิโตมเสียงการเม่อวาไปหาตลุกใหม่จักรอกอ่ะนะตลุกห้องน้ำพุมจักบาทนี่โอ้ยนองนอดนี่ฮะเนียนจังได้หอมมะฮอมจะใช้โอ้ไปเก็บอ่างม่วงล้นเนาะเพื่องธรรมศาสตร์มาละ กินแล้วม่วงฉุกปีนี่นะกินแล้วเออาวันบอเอ้ยคน้าอากาศมาแบบกระทันหันไปพี่น้องเลยปลมบลัมบลัมมาแบบโบโบโบกาวอย่างเลยเนาะสมโมกาวยุเนาะพาห้องอะไรเนาะ เออบิราบ่ติดตกอืออือบ่ได้ซาวบ่ได้ตกบาดนึงว่ะบ่ได้ตกนะมื้อเช้ามันบ่ได้ตกตอนตอนมานั่นมันตกอยู่แถวนี้เโนหำอแฮงปรเปบปรบนี่นะแถวอันน่ะองโกมนี่โอ้ยบ่ันใจอยู่ว่ะเอาเข้ามาให้น้องสนี่ยนฝนตกหำเด้ว่ะขีมาขีมาบัด บ่มีผลเลยโอ้ยมีแหงยาวๆโย่แต่ผลตกะกะมันบ่มีบนชนเด้มันทางเปียวมาเลยเด้มีแต่ป่าเด้แถวนั้นเปียกให้ชมโบมากินเ้าแล้วปะเฮ้ยชิโน่เลยเนาะเอ้าอะไรก็รอฝนเศร้าพอรับชีโน่เลยจะได้กลับบ้านกลับซองบ้านเนาะผลกัน อันนั้นรถตากๆคนนี่บ่ฮู้บ่ฮู้อ่าตะเวนฮอดอยู่ใสบานมืดคึพี่น้องเอ้ยเนาะอือมาเพล้มามาลงเจ้าจักอันสอื เอาโอเคพี่น้องเທາยเนาะเอาทางในคลิปนี้ก็ทางสนองกัสิได้ขอจบคิปก่อนเด้อพี่น้องเนาะอ่ะขอกล่าวคําวาสบายดี